จากวัดถึงปากลายกี่กิโลนะครับผมเคลียร์เลขไมล์เป็น000ละ จริงๆก็ Google Map ได้เส้นนี้ Google Map ขึ้นนะครับ ไม่เคยขับครับครั้งแรกครับ ลองดูครับ มีผ่านหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน
ตกใจสาวเสื้อเขียวโชว์ชุดชั้นในฮะ
โอ้โหปาดโท ชุดชั้นในแลบ มีข้ามสะพานไม้นะครับข้ามสะพานไม้ ชาวเมือง เมืองอะไรวะเมืองหมื่น เมืองหมื่น นี่ครับยินดีต้อนรับ เส้นทางขับสบายมากเลยนะครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจอทางดงทางแดงอะไรหรือเปล่า คนเราจะเรียกทางลูกรังว่าทางแดงแต่ถ้าเป็นทางนี้วิ่งถึงท่าลี่แล้วโอ้โหสบายเลยนะครับกว้างด้วยหลุมก็ไม่ค่อยมี ถนนลาดยางนะครับแต่ช่วงสะพานจะเป็นฝุ่นแล้วก็ สะพานยังเป็นสะพานเหล็ก โอ้พูดถึงก็10 ล้อใหญ่ๆข้างหลังผมก็เตรียมผ่านด้วย ผ่านเมืองอีกเมืองนะครับไม่รู้ชื่อเมืองอะไรนะครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านครับหมู่บ้านไม่รู้บ้านอะไรนะ บ้านโพนงาม มีโรงแรมด้วยนะครับ ภูตะวัน ก็ยังแต่งชุด งานกินเจียงกันอยู่เลยนะบางคนนะครับชาวเขา มาดูคิวการเติมน้ำมันนะครับ นี่ครับ โอ้โหยาวเหยียดครับผม คิวเติมน้ำมันนะครับ คิวเติมน้ำมัน มีถังมีแกลลอนด้วยนะครับ ก็จะมีช่วงเส้นทาง อัดบท เตรียมลาดนะครับเตรียมลาดแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลาดนะครับก็เรียบอยู่นะครับเรียบอยู่ เส้นทางเตรียมลาดยางยังคงวิ่งไปเรื่อยๆครับ ต้องทิ้งระยะห่างกันนิดนึง 4x2 ก็ขับเคลื่อนได้ครับ แต่ถ้าช่วงเลี้ยวโค้งกลัวสไลด์ก็ไหนๆก็ซื้อ 4x4 มาแล้ว ก็บิด 4 High เลยครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปจดแม่น้ำโขง แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเวียงจันทร์เลี้ยวขวาไปชนะคาม ไปปากลายไปเมืองปากลาย ปากลายแยกไปท่าลี่ก็ได้จังหวัดเลยหรือจะไปภูดู่อุตรดิตถ์ก็ได้นะครับ มาเชื่อมทางเรียบร้อยครับเลี้ยวซ้ายนครหลวงเวียงจันทร์ เลี้ยวขวาปากลายครับเลี้ยวขวาปากลาย
เส้นนี้ก็เรียบกริบเลยเนี่ย
ใช่ครับไปถึงปากลายเลยครับไม่มีออฟโรดแล้ว มีเส้นไปเชื่อมปากลาย
เหลือออฟโรดไว้ 100ได้วิ่งจริง20ดีใจจัง ออกอุตรดิตถ์ก็วิ่งได้เกือบ กลับวันนี้ได้เลยเนี่ย
เส้นทางเลียบแม่น้ำโขงครับเลียบแม่น้ำโขง ไปเชื่อมปากลายครับ ถ้ามาจากนครหลวงเวียงจันทร์จะไปปากลาย เส้นทางตรงนี้ครับสะดวก ปากลายไปออกอุตรดิตถ์นะด่านภูดู่ก็เส้นนี้ก็สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องวิ่งตัดเข้า เลยหรือ พิษณุโลกนะครับมาเส้นนี้จะสะดวกกว่า มาวิ่งข้างสปป.ลาว ถนนสวยมากเลยครับ เลียบแม่น้ำโขง ขับก็ง่ายรถก็น้อยถนนก็ดีเส้นการจราจรก็มีนะครับ เป็นอะไรที่ สุดยอดนะในสปป.ลาว ตรงนี้สี่แยกนะครับเลี้ยวขวานี่เมืองแมดนะ เมืองแมด เมืองแมดถ้าชนะคามนี่เลี้ยวซ้าย ชนะคามเลี้ยวซ้าย10 ล้อบังป้ายไปเลยนี่นะครับทาง นี่เมืองแมดนะครับไปทางนี้ครับ เมืองแมดอันนี้ไปปากลายครับปากลาย
ขับต่อไปอีก 47 กิโลเมตร
เส้นทางก็ขึ้นเขานะครับขึ้นเขาลงเขาช่วงสี่แยก ปากลายชนะคาเมืองแมด อันนี้เดี๋ยวก็จะถึง ปากลายไม่กี่กิโลแล้วครับ อีก10 กว่ากิโลครับก็จะถึง ปากลาย ก็จะเป็นสะพานนะ สะพานเหมือนกับสะพานเหล็กสะพานแดงตรงนั้นละปากลาย ถ้าถึงสะพานเหล็กอันนั้นเลี้ยวขวาก็จะเข้าตัวเมืองปากลายขึ้นไปชัยบุรีไปหลวงพระบางถ้าออกซ้ายก็จะเป็น ไปท่าลี่หรือก็ด่านภูดู่ ทางยาวเหยียดเลยครับทางสวยมาก ขับกันแบบเหมาถนนวิ่งเลยทางดีมากเลยนะ คนเชียงใหม่ถ้าจะไปเมืองเฟืองวังเวียงมาสูตรนี้เลย นะครับออกด่านภูดู่ครับออกด่านภูดู่อุตรดิตถ์ เราวิ่งมา ปากลายเสร็จเข้า GPS ไปที่เมืองเฟืองนะ ไปวัดสินชัยยารามก่อนก็ได้นะครับเก็บ วัดสินชัยยารามเก็บอ่างน้ำตรง แล้วก็ขึ้นเข้าเมืองเฟืองก็เป็นสูตร ที่มาเมืองเฟืองจากคนภาคเหนือคนเชียงใหม่ที่ผ่านด่านอุตรดิตถ์นะง่ายสุดนะด่านภูดู่ ใกล้ถึงตัวเมืองปากลายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นจุดข้ามสะพาน ปากลายนะครับ สะพานแดง เห็นสะพานแดงแล้วตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เมืองปากลาย เลี้ยวซ้าย6 กิโลตรงไปก็บ้าน อะไรเนี่ย สะพานปากลายครับสะพานปากลาย เลี้ยวขวาก็เข้าตัวเมืองปากลายเลี้ยวซ้ายก็กลับ นะ กลับสู่ด่านภูดู
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่ป้ายเขียน แก่นท้าวชัยบุรี
เลี้ยวขวา
เส้นทางจากปากลายนะครับมาด่านภูดู่อุตรดิตถ์ไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับ เส้นทาง ลาดยางก็จริงแต่ว่าเป็นหลุมเยอะหลุมยางมะตอยเจาะๆอย่างนี้ จุกนิดๆ <laughs> จุกนิดๆขับเร็วไม่ได้เลยนะครับ มันรูดไม่ได้พูดง่ายๆนะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเบาๆครับไม่งั้นเดี๋ยว ช่วงล่างจะลาโลกซะก่อน สวนรถจีนก็มาควันดำมิดปีเลย ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับก็ไป ท่าลี่นะซ้ายนี้ท่าลี่ ผมมาทางขวานี่ครับ ก็จะไปด่านภูดู่ นะครับภูดู่ชายแดนตรงนั้นไปท่าลี่แก่นท้าว จบทริปท่องเที่ยวแล้วก็สำรวจเมืองเฟือง แล้วก็วังเวียง วังเวียงนี่ผมไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยผมอยากจะมีเวลาลองเก็บ พวกแหล่งท่องเที่ยว adventure นะครับขับลูกรัง อาณาบริเวณของวังเวียงเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับไปบูรกูล4ซึ่งยังไม่เคยไป ไปถ้ำหอยไปถ้ำอะไรต่างๆที่ยังไม่เคยไปนะครับเอาว่ากันตรงๆนะครับวังเวียงนี้เป็นดินแดนท่องเที่ยวแบบ adventure ถ้าให้ดีนี่ต้องนอนกันอยู่อย่างต่ำนะครับ2คืน นะครับหรือจะ3คืนส่วนฝรั่งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกฝรั่งเวลาเที่ยวพวกนี้นี่เที่ยวกันเป็นอาทิตย์ นอนทีหนึ่งครึ่งวันเขาสามารถทำได้นอนวิวคนไทยนี่โอ้โหนอนแช่น้ำเล่นน้ำนี่ครึ่งวันนี้ยากมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาน้อยในการท่องเที่ยวทริปนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับผมต้องการไปวังเวียงเพราะว่าผมไม่เคยเห็นก็อยากเห็นนะอ๋อจะได้รู้ว่าวังเวียงเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับเมื่อก่อนก็งงๆระหว่างอ่างน้ำตรงกับเมืองเฟือง เมืองเฟืองคืออะไรส่วนใหญ่ก็เท่าที่ต้นคลิปที่ดูไปนะครับหลายๆคลิปย้อนกลับไปดู EP เก่าๆนะครับ EP ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเมืองเฟืองเนี่ยมีแม่น้ำนะครับแม่น้ำไหลผ่านแล้วก็มีแพเหมือนประมาณกาญจนบุรีบ้านเรา แพริมน้ำ แม่น้ำเนี่ยนะครับริมน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะมีห้องพักแต่ห้องพักก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวส่วนใหญ่นะไม่มีห้องน้ำในตัวมีทั้งข้าง ซ้าย นะครับแล้วก็ข้างขวาถ้าข้างขวาเนี่ยต้องเอารถจอดไว้ข้างซ้ายแม่น้ำแล้วก็ รีสอร์ทเขาก็จะเอาเรือมารับนะรถยนต์ก็จอดไว้อีกข้างหนึ่ง พอดีผมสะดวก พูดตรงๆผมเองก็เป็นคนที่สะดวกเข้าห้องน้ำบ่อยด้วยนะก็ไม่สะดวกนอนบนแพแต่ว่าถ้าเป็นวัยที่ วัยรุ่นหน่อยนะครับก็อาจจะสะดวกนอนที่แพ <laughs> จริงๆผมก็เป็นคนเรื่องมากเรื่องการนอนเรื่องเสียงเรื่องอะไรอีกนะครับถ้ามีดนตรีปึ้ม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 ปั๊มปั๊มนอนไม่ค่อยหลับนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นทริป นะอดนอนซะเปล่าๆก็เลยไปหาที่พักแบบที่มันดูเงียบสงบเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับมากที่สุดนะจริงๆแล้วก็ยังไม่มีเวลาสำรวจเมืองเฟืองมากไปเท่าไหร่นะฮะทริปนี้ผมผูกพันมาตั้งแต่ทริปบึงกาฬไป ปากซันเชียงขวางแล้วก็ไปนู่นเลยครับซำเหนือ ก็เรียกว่าจากบ้านมาประมาณ10กว่าวันนะครับ10กว่าวัน จบทริปส่งคณะเข้าที่เวียงจันทร์เรียบร้อยผมก็ขับอีกวันหนึ่งนะฮะ ย้อนกลับเข้าเวียงจันทร์ใหม่ นะแล้วก็ขึ้นทางด่วนมาวังเวียงแล้วก็มาเมืองเฟือง ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเส้นที่ ทุกท่านก็ดูคลิปตั้งแต่ต้นนะครับผมวิ่งมานะครับเดี๋ยวนี้ GPS ได้เลยนะครับจากวัดสินชัยรามหรืออ่างน้ำตรงนะครับแล้วก็ไปด่านภูดู่อุตรดิตถ์ก็ได้ไปท่าลี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนอีสานแถวแถว บึงกาฬร้อยเอ็ดนะครับลงมาจากเมืองเฟืองเนี่ยขับลงมา จากด้านบนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลียบแม่น้ำโขง แล้วก็จะไปออกเวียงจันทร์พอดีอย่างนั้นใกล้กว่า ส่วนผมเองนะครับก็มุ่งหน้าไปที่ด่านภูดู่อุตรดิตถ์ รุ่นพี่ที่มาอีกคันหนึ่งเขาก็มุ่งหน้าไปด่านท่าลี่ก็เลยกลายเป็นว่าเราแยกกันดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดผมไปลงท่าลี่จังหวัดเลยผมต้องขับอ้อมนะครับอีสานตอนบนด้านซ้ายเนี่ยนะครับจังหวัดเลยเนี่ยนะครับ อ้อมมาเข้า หลายๆที่เลยภูเรือผ่านภูเรืออะไรอีกนะครับโอ้มันค่อนข้างที่จะอ้อม ถ้าผมมุ่งตรงไปอุตรดิตถ์นี่ใกล้แป๊บเดียวเองนะครับก็ถึงประเทศไทยแล้วก็ขับกลับบ้านที่เชียงใหม่ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่พูดตรงๆเลยครับด่านภูดู่อุตรดิตถ์มาเมืองเฟืองเนี่ยเป็นทางที่ใกล้ที่สุดนะครับวิ่งกันประมาณแค่ถ้าออกด่านนะถ้าออกด่านภูดู่อุตรดิตถ์นี่วิ่งกันแค่ประมาณสัก170กว่าโลเองนะครับก็ถึงเมืองเฟืองเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเส้นทางที่ใกล้สุดไม่ต้องไปคนเชียงใหม่ไม่ต้องวิ่งไปจังหวัดเลยไปเชียงคานหรือวิ่งไปหนองคายปกติคนเราจะต้องไปหนองคายก่อนนะครับเพื่อจะข้ามไป ทางด่วนขึ้นไปเมืองเฟืองหรือวังเวียงถ้าผมมาอีกครั้งหนึ่งผมก็จะเล่นสูตรนี้นะครับก็คือเข้าด่านภูดู่อุตรดิตถ์ เอาเป็นว่า ออกจากเชียงใหม่8โมงเช้านะครับผมถึงเมืองเฟืองเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก4โมงเย็นไม่เกินประมาณนั้นนะครับเพราะว่าขับเส้นทางในสปป.ลาว ทางค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ก็มีทางลูกรังนะครับในคลิปก่อนก็มีทางลูกรังอยู่ประมาณสัก20โลเห็นจะได้ก็ต้องวิ่งลูดเอา ช่วงปลายๆที่จะขึ้นไปสู่ แถวแถวชนะคามที่เลยไปทางนั้นนะครับนะไปดูคลิปก่อนๆก็แล้วกันอ่ะถึงด่านภูดู จังหวัดอุตรดิตถ์ไม่ใช่ครับด่านลาวนะครับด่านลาวด่านนี้ก็ตรงข้ามกับด่านภูดูนะครับ ถึงด่านภูดูแล้วครับด่าน นะครับด่านชายแดนด่านชายแดน ไทยลาว อันนี้ด่านลาวนะครับด่านลาว ถึงด่านลาวแล้ว จอดรถก่อนครับจอดรถแล้วเดี๋ยวไปทำเอกสารครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z